รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลิเกคือการแสดงพื้นบ้านของทางภาคกลางที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน และเมื่อพูดถึงลิเกเราก็จะนึกถึงเครื่องแต่งกายอันแพรวพราวเสียงหวานไพเราะและท่ารำอ่อนช้อยของนักแสดง ลุยสยามวันนี้เราจะตามติดครูเกรกฝรั่งหัวใจไทยไปชมการแสดงลิเกแบบสดๆหน้าเวทีเป็นครั้งแรกในชีวิตกับตอนเสน่ห์ลิเกมรดกวัฒนธรรมคู่สังคมไทย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลุยสยาม Teacher Greg นั่นเองนะครับ ในรายการลุยสยาม Teacher Greg ได้มีโอกาสไปชมการแสดงไทย ก็จะมีหมอลำมโนราลำตัด แต่จะมีอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยดูในทีวี แล้วจะเรียกว่าลิเกนะครับ แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกดีนะครับพระเอกแต่งหน้าเข้มนะฮะหล่อและใส่ชุดหรูนะฮะแต่ไม่มีโอกาสไปชมจริงสดเลยนะครับแล้ววันนี้ เอาเป็นว่า ขอสักครั้งหนึ่งนะครับ จะชมลิเกสดๆ จริง ๆ ครับ
และก่อนที่เราจะตามครูแกรกไปเรียนรู้เรื่องราวของลิเก เราไปทำความรู้จักกับวิวัฒนาการความเป็นมาของลิเกกันครับ เริ่มต้นตั้งแต่ยุคลิเกสวดแขก ที่ชาวมุสลิมเดินทางเข้ามาตั้งรกรากในกรุงเทพ มาถึงยุคลิเกออกภาษา จนพัฒนาเป็นลิเกทรงเครื่องที่มีกระบวนท่ารำและการร้องแบบเพลงไทยเดิม ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของการแสดงลิเกในยุคปัจจุบัน และถึงแม้ว่าวันนี้ด้วยกระแสวัฒนธรรมบันเทิงจากต่างชาติ เข้ามามีอิทธิพลทำให้จำนวนคณะลิเก และการชมลิเกได้รับความนิยมลดน้อยลงในช่วงเวลาหนึ่ง หากแต่ปัจจุบันก็ยังมีกลุ่มคณะลิเกรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อย ที่ตั้งใจอยากอนุรักษ์ศิลปะการแสดงพื้นบ้านของไทยนี้ไว้ทำให้การแสดงลิเกกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง ซึ่งก็ได้มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัย อย่างการเพิ่มความตระการตาด้วยเครื่องแต่งกายที่หรูหราอลังการ ออกแบบเวทีแสงสีเสียงอย่างเต็มรูปแบบ ปรับเปลี่ยนเนื้อหาและภาษาให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น นั่นจึงทำให้ลิเกที่นอกจากจะได้รับความนิยมในกลุ่มแม่ยกแล้ว เด็กๆและคนรุ่นใหม่ก็หันมาสนใจชมการแสดงลิเกมากขึ้นครับ
และคณะลิเกที่ครูเกรกจะได้ชมแบบติดขอบเวทีในวันนี้ก็คือคณะพรเทพพรทวี เป็นคณะลิเกที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายเวที และเคยได้รับรางวัลพระเอกลิเกยอดเยี่ยมในเวทีประกวดลิเกทองคำ นำโดยครูพรเทพผู้เชี่ยวชาญในศิลปะการร่ายรำการร้องลิเกแบบสนุกครบรสมากว่า 30 ปีครับ
อาฮะถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ Teacher Greg และทีมงานลุยสยามมาถึงพรเทพพรทวี ซึ่งเป็นคณะลิเกดังมากนะครับที่จังหวัดสิงห์บุรี จะฝึกด้วย ต้องแสดงด้วยเหรอ มันยากหรือเปล่า ยากกว่ามโนราหรือหมอลำ
ใช่
ผมไม่แน่ใจนะครับผมเป็นคนหนึ่งแบบลองไม่เป็นเต้นไม่เก่งนะครับ
พระเอกเขาจะมีแม่ยก มี FC ด้วยนะ
อ๋อมี FC โอ้อยากมีแฟนเยอะๆสู้ต้องลองนะครับไม่ว่าจะยากแค่ไหนนะครับผมจะพยายามเป็นพระเอกลิเกครับผม
เอาฟาดเร็วๆเข้าเดี๋ยวได้เสร็จ เดี๋ยวสายแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรกันเลย เอาหวัดดีลูกหวัดดีลูกหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับโอ
สวัสดีครับผมคุณครู ใช่
้
คุณครูพรเทพใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ครับลิเกพรเทพทวี
เยี่ยม มันมาถูกนะครับ
<laughs> ดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเกรกนะครับ
ดีครับ อ๋อคุณเกรก
ครับผมก็เป็น้
โอ ยินดีด้วยครับ
ครูด้วยนะครับสอนภาษา
สอนภาษาด้วยเนาะ
ครับผมแต่ได้ยินว่าครูพรเทพเป็นคุณครูที่สอนลิเกใช่ไหมครับ
โอ้ เป็นครูสอนลิเกครับ
โอ้ดีมากอยากลองด้วยนะครับ
เป็น ฮะ
ครับ
เป็นครูสอนภาษาอยากจะมาลอง
<laughs> ครับจะเปลี่ยนอาชีพนะครับ
อยากจะเปลี่ยนอาชีพมาเล่นลิเก
ครับต้องลองเพราะว่าเคยดูในทีวีนะครับแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกดีที่บ้านผมไม่เคยมีการแสดงอย่างนี้
อ๋อ ลิเก มันเป็นศิลปะพื้นบ้านมาแต่โบราณโบราณแล้วถ้าสนใจ
ครับ
คุณเก๊กอยากจะชมอยากจะดูว่ามันเป็นยังไงก็
โอ้ขอมากกว่านี้อยากฝึกด้วยได้ไหมครับ
โอ้ถ้าฝึกด้วยนะถ้าฝึกจะเป็นเลยมันใช้เวลานานต้องมีความรักจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากจะลองว่าศิลปะของเขาเป็นยังไงศิลปะของไทยเป็นยังไงแล้วก็ได้ไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ ครับ ครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับเอาอย่างนี้นะครับจะให้คุณครูเล่าเรื่องนะครับประวัติมีความหมายอะไรบ้างอยากรู้ลึกนะครับ
อ่าฮะ โหประวัติลิเกคุณเกล็กมันยาวเหลือเกินมาตั้งแต่โบราณโบราณเนื้อถ้าหากว่าจะคุยประวัติเรื่องลิเกเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกันในบ้านดีกว่า
ครับ อ่า
เนาะ มาเลยในบ้านนี่ในบ้านนี่ลูกลกหน่อยนะลูกนะ
เย็นสบาย
ลกหน่อยลกหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกตินะครับ ดูบ้านผมโอ้โหมากกว่านี้ เอ๊ะใครเอ่ยนะครับในรูปในภาพ
อ๋อครูเองครูเองจริงครับ
จริงเหรอ เอ๊ะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณ38
แล้วตอนนี้ 45 ใช่ไหมครับ
ตอนนี้54แล้ว
54 สลับกัน แล้วการแสดงลิเกมันมาจากไหน ส่วนมากนะฝรั่งจะดูในทีวี แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะแปลกดี
อือฮึ
แต่ไม่รู้ประวัติมัน
ประวัติลิเกมันมายาวลูกมันมาจากนู้นมาจากพวกแถวเมืองแขกอะไรนึงที่มันเป็นภาษาสวดจากที่เขามาจากแขก
อ๋อ ใช่ได้ยินว่าลิเกมาจากภาษามาลายูหรือภาษาอาหรับ
ใช่ใช่ใช่ภาษาสวดเขามาสวดในวังนู้น
ลิเกนั้นมีความเป็นมายาวนานนับร้อยปีแล้วล่ะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อชาวมาลายูเข้ามาอยู่ในเมืองไทย ได้สวดถวายตัวในงานบำเพ็ญพระราชกุศล คำว่าลิเกจึงเพี้ยนมาจากดิเก ในภาษามาลายู ซึ่งแปลว่าการขับร้องลำนำต่างๆ นั่นเองครับ
ทำไมถึงชอบลิเก
มันเป็นพื้นเพของศิลปินพื้นบ้านพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเป็นลิเกมาแล้วมาสืบทอดจากเราที่สืบทอดมาจากเราคือเราไม่มีเงินทองที่จะเรียนนะเป็นคนยากคนจนนะอะไรก็ไม่เคยมีเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่เป็นลิเกก็ต้องตามไป
ครับ แล้วถ้าผมอยากฝึกลิเกจริงๆนะครับ ต้องเริ่มยังไงอาจารย์
ถ้าอยากฝึกลิเกจริงๆนะ
ครับ
เดี๋ยวไปหาครูก่อนนะไปหา
ได้ ไปแสดงความเคารพก่อนครับ
ให้ท่านผู้อาวุโสท่านจับข้อมือให้เขาเรียกจับข้อมือนะเป็นการที่เราเอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอให้เขามอบความเป็น
ครับผม
สิริมงคลให้กับเราจะได้ฝึกไป
ครับ ไป
กันไป ครับ
คุณครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณครูดอกรักอมรรัตน์
ครับ
ครับท่านเป็นลิเกเก่าเป็นเมื่อก่อนคณะฉันมีชื่อเสียงโด่งดังมาก
อ๋อ
ตอนนี้ท่านปลดเกษียณแล้วอายุมากแล้วท่านไม่ได้แสดงแล้วก็มาเป็นผู้ดูแลลูกหลานนะคอยให้บทคอยเขียนอะไรต่ออะไรให้ข้อคิดข้อคำอะไรเงี้ยลูก
และพิธีการไหว้ครู ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า teacher ceremony teacher ceremony ครับ
พอจับข้อมือเขาให้
ถ้าเราตั้งใจนะ
อ่าฮะ
ทุกอย่างสำเร็จ
อือ
ผลความสำเร็จเนี่ยอยู่กับเรา
อ่าฮะ
เรามานะมากขนาดไหนความสำเร็จมากก็ขนาดนั้นเนี่ยมาเต็ม 100%
ใช่ธรรมดาต้องโหดัดต้องให้นี่เลยเนี่ย
โอ้โห ขนาดนี้เหรอ สุดยอด
ใช่
ดู Teacher Greg นะครับ
แล้วเมื่อก่อนนี้ ดัดถึงต้องถึงข้อมือเลยนะ
แค่นี้นะครับ
อ่าฮะ
ลุยสยาม ลุยสยาม
ครับเชิญครับเชิญ
ลูกศิษย์ฝึกอยู่นะฮะ
แล้ว หยุดก่อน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  มานี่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  วันนี้มีสมาชิกใหม่ นะ มันสมาชิกใหม่ที่ เขาแม้จะเป็นต่างชาติก็ยังให้ความสำคัญกับศิลปะพื้นบ้านของเรานะแล้วเขาก็อยากที่จะ ฝึกลิเกด้วย อาจจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนี่คุณเกรซ
สวัสดีครับผม
คุณเกรซนะ
สวัสดีครับ
นี่ก็
ครับ
นี่เหมือนเราเป็นลูกศิษย์ร่วมสำนักกันแล้วนะลูกนะ
อ๋อครับผม
อันนี้ นี่พระเอกวิกรพรทวีดาวร้ายก็ได้เป็นได้ทุกตัวการแสดงนะอันนี้ก็นักแสดงของเราอีกคนหนึ่งนะลูกนะที่มีความเชี่ยวชาญในด้านตัวกองตัวตลกอะไรนู้นอันนั้นวากองวันพรทวีนะลูกนะอันนี้นางเอก
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ศิล
สวัสดีครับ
วะนัน ไวยขนอง
การแสดงลิเกเป็นละครที่ผสมผสานระหว่างการพูด การร้อง การรำ และการแสดง โดยมีวงปี่พาทย์ซึ่งถือเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงลิเกมาตั้งแต่โบราณ บรรเลงเพลงประกอบ ส่วนใหญ่ใช้วงปี่พาทย์เครื่องห้า แน่นอนว่าองค์ประกอบหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือตัวแสดงครับ โดยจะแบ่งหน้าที่กันตามเพศ รูปร่าง และความชำนาญ หากใครหน้าตาดีเสียงดีมีไหวพริบก็จะได้รับบทพระเอกนางเอก ส่วนตัวโกงต้องเสียงดัง ฟังชัด ทันคน คล่องแคล่วว่องไว และแน่นอนว่าถ้ามีอารมณ์ขันก็จะได้รับบทตัวตลก นอกจากนั้นก็ยังมีตัวละครที่รับบทนางอิจฉาด้วยครับ
นี่คือจุดศูนย์รวมที่เราจะมาฝึกกันตรงนี้นะฝึกอีไหนไม่ถูกครูเขาก็จะบอกให้ว่านี่
ครับ โอ้ย มีไมค์ตีด้วย
อันไหนไม่ใครร้องไม่ดีใครรำไม่ดีตามบทอะไรก็ตัวโกงเอาตัวโกงร้องไง
10 นิ้วคำนาบกราบคุณนะคุณนายออกแล้วดาวร้ายเรื่อง โอแม่บุญเรือ เนื้อเรื่องธัญญาพึ่งเคืองคมขีมาชมดาวร้ายที่มีหลายฟีลิ่งนี่แหละลิเกสิงห์บุรี
ดาวร้าย ฟีลิ่ง ลิเกแห่งเมืองสิงห์บุรีนะอันนี้คือดาวร้ายอันนั้นพระเอกของเราก็พระเอกของเราหน้าตา
ครับ
พระเอกก็ต้องหาหน้าตา น่ารักแต่สู้เกรซไม่ได้นะเกรซต้องฝึกนะให้เป็นพระเอกแทนเดี๋ยวจะถึงเวลาฝึกตอนนี้ให้ไปพักไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
โอ้พอดูด้วยนะฮะ เหรอ เอาละคุณผู้ชมดูดีนะครับ Teacher Greg เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะฮะ หล่อขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ ดูดีอาจารย์เก่งมาก เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหจะได้คุณก้านเข้าท่า ไหนเนี่ยดูมือก่อนมือก่อนวงก่อนวงก่อนเอามือวงเอายกวงมาก่อนวงนะวงนั้นเนี่ยนะ
ดูมือก่อนนะครับ ครับประมาณ
ประมาณ มองสังเกตปลายนิ้ว อยู่ห่างตานะ
ครับ
สังเกตปลายนิ้วอยู่ห่างตานะ ฮะความจริงแล้วพื้นฐานมันต้องมา เราจะต้องมาเนี่ยพื้นฐานของลิเกนะคือควงเนี่ยควงมือเนี่ย ไปแต่ข้อมือนะแขนก็เฉยๆนะ
จะสลับไปสลับมา
ใช่ใช่คุณนี้นะ จำได้ไหมลูกพอได้ไหม
โอ้จำไม่ค่อยได้เลยครับต้องฝึกมากกว่านี้นะครับ
จำไม่ค่อยได้ เอาทางนั้นก่อน
ครับผม
นุก
ครับ
ช่วยฝึกพื้นฐานออก
ได้เลยแล้วคุณครูถ้ามีอะไรผิดตีเลยนะครับ
ตีได้เลยนะ
ตีก้อนไม่ใช่ผมนะ
และท่าทางการรำพื้นฐานของลิเกนั้นนอกจากจะต้องฝึกการจีบมือแล้วก็จะต้องเรียนรู้ท่าทางการวางขาตั้งวงแบบตัวพระและฝึกการซอยเท้าพร้อมกับการซอยมือในลักษณะท่าทางการร่ายรำที่แตกต่างกันไปครับ
หัดซอยมือซอยเท้าเสร็จแล้วก็ต้องมาลำแม่บท เมื่อเอ่ย เมื่อ นั้น ชมเจ้า ไกลทอง ผู้พงสาง สมสูง อยู่ด้วย วิมาลา แสนปลีดาเบิกบาน สำราญใจ อันนี้นี่เป็นแม่บทนะ
ครับ
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้นนะ
ใช้แต่มือตอนนั้น
เหมือนบอกจะไปนะ
คำว่าไร่รำภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า dance performance dance performance เอาละคุณผู้ชมนะฮะเมื่อกี้ที่แรกลองลำนะครับ ว้าวมันยากนิดนึงนะครับเราดูหน้า ร้อน แต่ใจสู้นะครับยังไม่หมดนะครับต้องฝึกกันร้องด้วยครับผมใช่ไหมครับคุณครู
ใช่ใช่ใช่ฝึกรำไปแล้วเอาเดี๋ยวมาหาวิธีร้องบ้างจะได้เข้าใจในการร้องนะ
แล้วเวลาลองนะครับมี เอกลักษณ์อะไรบ้างครับ
การร้องนี่มันมีนาสิกมีลูกคอมีการทอดเสียงต่ำเสียงสูงอะไรต่ออะไรเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้โหเล่นเสียงด้วยนะครับ
วันนี้จะร้อง ให้ฟัง มาชมพระเอกฝรั่ง เอาคำแรกเอาคำแรกอ่ะกราบพี่น้อง ยืนนั่ง เอาเกล็กร้อง
กราบพี่น้อง
<laughs>
ยืน
พี่
ยืนนะพี่น้องพี่น้อง
พี่น้อง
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 กราบพี่น้อ
กราบพี่น้อง
ง พี่น้อ
ยืน
ง
น้อง
<laughs>
ใช้ได้ไหม
ได้
โอ้โหไม่รู้ตัวเองนะ <laughs> ใช้ได้ กราบพี่น้อง
ยืนนั่ง
ยืนนั่ง
มาดูฝรั่ง
มาดูฝรั่ง
ร้องลิเก
ร้องลิเก
ให้ท่านสวนเสง สุขสม
อะไรนะครับ
ให้ท่านสวนเส สุขสม
หายท่าน
สวนเส
สวนเส
สุขส
สุขสม เอคุณครูครับเมื่อกี้ได้ยินคำว่าสวนเส
มันต้อง
คืออะไรครับ
ให้ท่านสุขสันต์สวนเสสวนเสนี่คือความสนุกสนานหัวเราะอะไรประเภทนี้หัวเราะนะฮะ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า laughing นะครับ มีตัว G กับตัว H มาผสมกัน แต่ไม่ได้อ่านว่า lag ลอนะฮะ G กับ H ก็เป็นตัว F นะครับ ก็กลายเป็น laughing laughing คือหัวเราะอย่างนี้ นั่นแหละ laughing วู้ฮู้
กลับมาในช่วงนี้ครูพรเทพก็ได้มอบหมายให้พี่กรณ์มาเป็นผู้ช่วยสอนติวเข้ม การรำและร้องลิเกให้กับครูเกรก ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ได้แยกออกมาซ้อมร้องเพลงกันข้างนอกครับ
อ้าวลอง
กราบพี่น้อง ยืนนั่ง
แต่เวลาร้องจริงอย่าลืมทำท่าทางนะครับ กราบพี่น้องยืนนั่ง
มาฟังฝรั่ง
มาฟังฝรั่งร้องลิเก ใช่ไหม
ครับ ต้องมีท่าด้วย
ใช่
ไม่ใช่ปัญหา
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 อยาก
ให้
นี่คือกรที่เราต้องร้องที่ครูจดให้ อย่างเป็นคนที่ร้องแล้วชำนาญอย่างเนี้ยเรามองเห็นเนี่ยต้นมะพร้าวนะมองเห็น ลูกมะพร้าวตัวเราไม่มอง วันนี้ อยากจะลอง มะพร้าว
และลักษณะกลอนลิเกจะมีสองแบบคือกลอนเดี่ยวและกลอนคู่ครับ กลอนเดี่ยวจะเป็นบรรทัดเดียวสั้นๆแต่จะร้องกับปี่พาทย์ได้ยาก ส่วนกลอนคู่จะยาวแต่ร้องง่ายกว่ามีสองบรรทัดสี่วรรคซึ่งในแต่ละวรรคก็จะมีคำกลอนอยู่5คำครับ
อย่างสำคัญที่สุดหนึ่งที่เราจะทำความเข้าใจคือ
ครับ
วันนี้เราจะเล่นเรื่องอะไร วันนี้เรารับบทเป็นอะไร อย่างเราเป็นพระเอกอกหักเราก็ต้องร้องก่อน
ต้องใส่เสียงแบบเศร้าใช่ไหมครับ
เนี่ย ถูกต้องพระเอกอกหักเหมือนอย่าง ถ้ารักนางเอกแล้วอกต้องหักต่อไป ผมจะรัก
สุดยอด
คนดู
ดูหน้าพี่กรด้วยนะครับ <laughs> ทำหน้าด้วย
เหมือนแบบว่าเราต้องทำบทให้แตก
เสียใจ และการเข้าถึงอารมณ์ตัวละคร ภาษาอังกฤษใช้คำว่า keeping character keeping character ครับผม
เอาอย่างนี้ โชว์ครูไปก่อนเลยวันนี้
โชว์เลย
เดี๋ยวลองร้องกันละนาดไปก่อนเลย
ครับผม
โชว์ให้ครูดูเลยว่าเราไปซ้อมมาขนาดไหน
กราบ
ร้องให้จบวรรคเลย
อ๋อ กราบพี่น้องยืนนั่งมาฟังฝรั่ง ร้องลิเก
ฟังก่อน
โอเค กราบพี่น้อง ยืนนั่ง
เด็ก
ได้โปรดจงแข็งใจ ชม
แต่นะ
อ๋อต้องจับจังหวะด้วยครับ
มันจะเป็นห้องถูกต้อง เป็นไงบ้างครับครู
อ่า ก็ดีดีนะไปซ้อมกันมาดีพอเข้าจังหวะจะโคนเนี่ยนะ
ก็โอเคต้องจับจังหวะด้วยนะครับ
ใช่จับจังหวะด้วยลูก
โอเคเดี๋ยวจะฝึกอีกนะครับ
ครับผม
ให้มัน perfect นะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็คอยดูเลยนะเดี๋ยว
ครับ ครับ
โอ้พี่กร
คืนนี้จะได้แสดงกัน
สบายแล้วนะครับเป็นครูที่ดีในอนาคตใครจะรู้นะฮะ
โอ้โหขอบคุณครับ
เป็นหัวหน้าเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
และตอนนี้เราอยู่กันที่วัดประชารังสรรค์จังหวัดนนทบุรี เพื่อชมครูเกรกขึ้นแสดงลิเกบนเวทีใหญ่ กับคณะลิเกชื่อดัง คณะพรเทพพรทวี
ตอนนี้นะครับทีเจแกรกอยู่ด้านหลังเวทีนะครับแล้วตอนนี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับดูดีนะครับบทเพลงมันยาวๆสำหรับผมนะครับคิดว่าจำได้นะครับแต่พอขึ้นบนเวทีจะสตันหรือเปล่านะครับต้องดูนะฮะ
เมื่อตอนกลางวันยังไม่มีนางเอกตัวจริงตอนนี้มีแล้ว
ใช่ <laughs> ก็มีอยู่แล้ว
และเราจะได้รู้แล้วว่าเราจะเข้านางยังไง
ดูมือที่เจ้าเกรกนะครับ <laughs> เริ่มสั่นเลย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาโอเค
ไป
หนูอายแต้วอายอ้าวประคองมองนางเราต้องมองนาง
ครับ
ยิ้มหน่อยหวานหวาน
แล้วมือนี้
หวานหวานหน่อยหวานหวานยิ้มหวานหวานหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
แล้วด้านหลังเวทีนะครับจะเรียกว่า backstage นะฮะ เพราะว่า back คือหลังนะฮะ ก็เป็น backstage backstage นั่นแหละ
และตอนนี้เหล่านักแสดงของคณะลิเกพรเทพพรทวี ก็ทยอยกันมาเตรียมแต่งหน้ากันที่หลังเวที เช่นเดียวกับครูเกรกพระเอกลิเกหน้าใหม่ของคณะนี้ครับ
โอ้โห ตอนนี้นะครับ ครูเกรกเตรียมตัวนะครับ ชุดก็พร้อม เดี๋ยวผมก็ฝึกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตามคุณครู ไปลิเกจริง ๆ นะครับ ตอนนี้ตื่นเต้นมากนะครับ พอเห็นหลาย ๆ คนมารวมกันนะครับ ไม่น่าเชื่อมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะฮะ สุดยอด
และฝรั่งรักศิลป์ไทยครับ นายเกรกพิธีกรลุยสยาม จากช่อง TNN หมายเลข 16 วันนี้มาร่วมทำการแสดงกับพรเทพพรทวีด้วยนะฮะ
กราบพี่น้อง ยืนนั่ง มาฟังฝรั่ง ร้องลิเก ได้โปรดจงแข่งใจชม
ขอเสียงตบมือให้ฝรั่งหน่อยครับผม
บอกผมครับผม
นี่มาจากประเทศอะไรจ้าน้อง
เป็นคนอเมริกาครับผม
สีเหลือง
Yellow
ว้าว โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มะม่วง
Mango
โอ้ ได้ได้ได้นาฬิกา
ไซโก้
โอ้
โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ
ฆ่ามันตาย โอ้โห คุณครูวันนี้สนุกมากนะครับพอเห็นแสดงแบบจริง
สนุกครับ
ๆ นะครับ
ตื่นเต้น
ไม่น่าเชื่อมันแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
อืม
แต่รู้สึกว่าเป็นเกียรติจริง ๆ นะครับ ให้ชาวต่างชาติมาร่วมการแสดง
อืม อ่าฮะ
แล้วในอนาคตอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นสำหรับลิเกครับผม
ก็ดีใจดีใจขนาดลูกศิษย์เป็นต่างชาติก็ยังใส่ใจในการแสดงศิลปะพื้นบ้านของลิเกไทยนะแล้วก็อยากจะฝากกับผลงานของศิลปินพื้นบ้านไว้ให้กับ ประชาชนพี่น้องที่รบรักที่ได้ชมได้อะไรกันเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์ไว้
เราวันนี้นะครับ โอ้โห ความรู้สึกคือตื่นเต้นมากนะครับ พอออกบนเวทีนะครับ จะมีไฟแรง จะมีคุณผู้ชมเยอะมากเต็มวัดเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ Teacher Greg รู้สึกว่าการแสดงไทย พอมีมากกว่าการเต้นหรือการร้องนะครับ มาผสมหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็มีความสุขตลกสนุกดีนะครับ ต้องชมด้วยตาตัวเองครับ
แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ